สวัสดีครับ วันนี้แม่กี้พามาดู ร้านพี่เปานะครับ วันนี้คือฝนตกทั้งวันหยุดหยุด แล้วก็ลินลิน ตอนนี้ก็คือยังตกลินลินอยู่นะครับ ว่างงานครับ ตอนนี้ก็คือเวลาบ่ายโมงครึ่ง ว่างงานก็เลยแม่กี้ก็เลยต้องมากวาด ตรงหน้าบ้านแล้วก็ในบ้าน เพราะว่าลูกค้า ยังไม่ได้เข้าร้าน เราก็อาศัยช่วงนี้ครับเนี่ยครับบ่ายโมงครึ่ง ใส่ช่วงนี้ก็คือกวาดบ้าน นี่ครับ ทำไป ได้สะอาดปัดฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัดฝุ่นตามชั้น แล้วก็มากวาดร้าน ค้า นะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวอีกสักพัก บ่ายสามโมงครึ่ง ก็จะไปรับพี่เปา กลับจากโรงเรียนช่วงนี้หน้าฝน ก็จะไปรับไวหน่อยนะคะเพื่อนๆกลัวฝนตกหนัก เดี๋ยวพี่เปาไม่สบาย ก็เดี๋ยวจะไป โรงเรียนไม่ได้อีก ทุกวันนี้ก็คือเด็กน่าจะป่วยเยอะ ก็ใครที่แข็งแรงก็ดูแลกันไป นะครับ ใครไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนพี่เปาเงี้ยก็จะป่วยง่าย นะคะนี่กวาดกวาดออกไป แล้วก็ยังไม่มี นะครับกวาดล็อกนี้ ก็จะไปกวาดอีกล็อกหนึ่ง นะครับเพื่อนๆนี่ค่ะ ก่อนลูกค้าจะมานะเพื่อนๆ เพราะว่ามันน่าเกลียดเนาะ ไหนจะกวาดบ้าน ไหนลูกค้าต้องมาอีก ไม่ไหวไม่ไหวต้องรีบกวาด กวาดร้านนี้กวาดทุกวันนะครับแต่ไม่รู้ ว่า เวลาไหน ว่างตอนไหนก็จัดเลย ประมาณนี้ เพราะว่า ขายของเนาะทำกับป้าโอสองคน ไหนจะงานบ้าน งานครัว โอ้สารพัดครับ นี่ค่ะ กวาดออกให้หมด เพราะว่าประตูมันบานใหญ่ครับเพื่อนๆแล้วก็ บางทีลมควัน โอ้ยไม่ใช่ลมฝุ่นก็จะมาเยอะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ฝนเริ่มตกหนักอีกแล้ว นี่ค่ะ เราก็ต้องรีบกวาด นี่แม็กกี้ก็ รีดผ้าให้พี่เปาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าชุดนักเรียนพี่เปามีสองชุดนะครับ วันพุธเนี่ยเขาก็จะใส่ชุดกีฬา ก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องซื้อมาหลายๆชุด จันทร์ อ่า จันทร์อังคารเนี่ยใส่ชุดนักเรียน พุธชุดกีฬา พฤหัสก็ชุดนักเรียนอีกแล้ว พอวันศุกร์ก็เป็นกางเกงนักเรียนอยู่แต่เป็นชุดพื้นเมืองก็คือชุดดอกคูณสีเหลืองๆเขาอะครับ นั่นแหละ ก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องซื้อชุดนักเรียนหลายตัว เพราะว่าวันพุธก็ใส่ชุดกีฬาอยู่ก็วันทุกวันพุธเนี่ยแม็กกี้ก็จะนั่งรีดผ้า เพราะว่าเดี๋ยววันพฤหัสพี่เปาก็จะใส่กางเกงนักเรียนแล้วมันก็พอดีอะค่ะ ไม่อยากรีดเสาร์อาทิตย์มานั่งรีดหลายๆตัว ไม่ไหวนะคะ นี่เพื่อนๆก็อาจจะตาลายหน่อยนะ แม็กกี้มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งกวาดบ้านไป นี่ฝนก็เริ่มรินเนี่ยดูจากน้ำยุบยุบยิบยิบนะคะ ลูกค้าก็ไม่มีหรอกค่ะช่วงนี้ หนึ่งไปนา เป็นส่วนใหญ่ ก็จะได้แต่เช้ากับเย็น ช่วงระหว่างวันก็ได้นิดหน่อย ส่วนใหญ่คนไม่ได้ทำอะไรก็นอน ถ้าอย่างแม่กี้ไม่ได้ทำอะไรแม่กี้ก็อยากนอนนะเพื่อนๆ เพราะเบื่อ มันอากาศมันน่านอนเนาะ อะไรอย่างเงี้ยก็ขี้เกียจทำงานนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็จะกวาด นี่ออกไป ฝนก็ตกพอหัวเปียกนะคะ มันตกเริ่มแรงแหละ แต่ก็ยังเดินได้ เพื่อนๆ เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันดีๆนะ นะ อย่าเจ็บ เจ็บอย่าไข้นะ ไปไหนมาเจ๊นู่นค่ะเจ๊แป๋ว ไปไหน <laughs> เจ๊แป๋วนี่สีข้าวนะ นี่ บ้านแม่กี้ หมู่บ้านในหมู่บ้านแม่กี้มีโรงสีข้าวนะเพื่อนๆ ทำไร่ทำนามาเขาก็เอาข้าวมาสี วันนี้แม่กี้ไม่ได้ลงน้ำแข็งนะ เพราะว่าไม่น่าจะมีใครมาซื้อ แต่ขายได้แล้วถุงหนึ่งยี่สิบบาท นี่น้ำแข็งเหลือจากเมื่อวานนะคะ ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่เปาด้วยนะ เพื่อสร้างรายได้นะเพื่อนๆ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ